งานซ้อมรับใบปริญญานะครับ กว่าจะเรียนจบนะฮะต้องผ่านอุปสรรคนะครับ ผ่านความท้อแท้ ผ่านความยากลำบากนะฮะ แล้วก็กว่าจะมีวันนี้ได้ ทุกคนต้องใช้ความเพียรพยายามอย่างหนักนะฮะ ครับผมก็ใครที่เรียนอยู่ก็ขอให้สู้ๆครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปไหว้พ่อขุนนะครับ
เดียวไม่ได้เดียว
เปลวเทียนให้แสงรามคำแหงให้ทางครับ ครับวันนี้ได้มางานซ้อมรับปริญญานะครับ ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะฮะ ก็อยู่ที่ลานพ่อขุนนะครับ ก็จะเห็นนักศึกษาที่เรียนจบกัน หลายคนเลยนะครับ มาฝึกมาซ้อมกันนะครับ ผมก็รับเหมือนกันแต่ว่าผมไม่ได้เข้าร่วมนะฮะผม ครับ เปลวเทียนให้แสงรามคำแหงให้ทางนะครับ เป็นที่รู้กันว่าใครจบรามก็คือคนที่มีความอดทนอย่างสูงครับผม ประวัติศาสตร์ของชีวิตนะครับ ครั้งหนึ่งเคยเรียนรามคำแหงนะครับ ก็เป็นความทรงจำครั้งหนึ่งนะครับผม